สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรีโมทรถ BM X3 ปี 2004 นะครับ รีโมทลูกค้าเสียนะครับ กดใช้งานไม่ได้นะครับ ลูกค้าต้องการทำกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ ทางร้านกุญแจไทยนะครับ ได้ทำกุญแจรีโมทดอกใหม่ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ IMO ระบบรีโมทนะครับ ทุกขั้นตอนเป็นระบบเดิมของคู่ตัวรถทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบรีโมทให้ลูกค้าดูนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ล็อก เปิดนะครับ กดได้ไกลกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทนะครับ รีโมทเป็นแบบก้านพับนะครับ จะใช้ก้านก็กดปุ่มพับก้านเก็บนะครับ จะใช้ก็ใช้ก้านก็กดปุ่มนี้นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้รถ BM แล้วกุญแจรีโมทเสียนะครับ ต้องการทำกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 0826166655 บริการทำถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ